คลิปนี้เราจะไปดูว่า Money Game ของลิซ่าจะผิดไหม แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือสถิติชาร์ตใหม่ของลิซ่าบอกไว้ตรงนี้ว่ามีอยู่ 2 ชาร์ตด้วยกัน โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ทุกคนเห็นภาพนี้ไหมคะ เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ตอนนี้มีคนบอกว่าเดือนตุลาคม 2021 นี้ เป็นเดือนแห่ง Money Game ของลิซ่า blackpink บอกเลยว่าถ้าในชีวิตจริงของลิซ่า blackpink นะคะ น่าจะมีทรัพย์สินและก็รายได้ทั้งหมด รวมกันในปี 2021 นี้มากกว่าในรูปนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเฉพาะพรีเซนเตอร์ AIS 5G ก็ฟาดไปแล้วประมาณไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาทแน่นอน ยังไม่นับรวมพรีเซนเตอร์ตัวอื่น และก็การถ่ายแบบให้กับนิตยสารหลายฉบับด้วย เดือนนี้เป็นเดือน Money Game หรือจะเรียกว่าเป็นปีแห่ง Money Game ของลิซ่าก็ไม่ผิดจริงๆ และในตอนนี้นะคะ เพลง Money ของลิซ่าขึ้นปก Viral Hits ของ Tidal เนื่องจากเป็นเพลงที่เติบโตสูงสุดในสัปดาห์ที่แล้วบน TikTok และ Performance Video ก็มีคนพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดียด้วย เรื่องที่ 2 นะคะก็คือเพลงลลิสาของลิซ่าติดชาร์ตยอดขายอันดับหนึ่งจากชาร์ตฮันทอนะคะ ศิลปินหญิงที่มียอดขายมากที่สุดในสัปดาห์แรก ชาร์ตฮันทอคืออะไร ชาร์ตฮันทอก็คือชาร์ตอัลบั้มที่นับยอดจากยอดขายอัลบั้มผ่านร้านค้าที่ร่วมรายการทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ และก็อีกชาร์ตหนึ่งนะคะก็คือศิลปินหญิงเคป๊อปที่มียอดผู้ฟังมากกว่า 10 ล้านครั้งต่อเดือนบน Spotify อันดับหนึ่งนะคะได้แก่วง Blackpink นะคะ อันดับที่ 2 Rosé อันดับที่ 3 lisa นะคะ ซึ่งบน Spotify นี้ลิซ่าได้อันดับที่ 3 นะคะ